ตลอดกว่า2 ทศวรรษ ประเทศไทยวนเวียนเผชิญกับปัญหาเดิมๆ เป็นแชมป์โลกส่งออกข้าว แต่ชาวนากลับยังยากจน คนรวยยิ่งรวย คนจนยิ่งจน เกิดช่องว่างทางสังคม ถึงเวลาเปลี่ยนประเทศไทยให้เป็นศูนย์กลางหัวใจแห่งอาเซียน ด้วยภูมิศาสตร์อันได้เปรียบแห่งที่ตั้งประเทศ เราจะสร้างไทยให้เป็นประเทศชั้นนำด้านการพาณิชย์ ด้วยยุทธศาสตร์แห่งนโยบาย 3 วงแหวน 5 ประตู วงแหวนที่ 1 ประเทศสมาชิกอาเซียน 10 ประเทศ วงแหวนที่ 2 อาเซียนบวก 3 ได้แก่ประเทศสมาชิกอาเซียน 10 ประเทศ จีน ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ วงแหวนที่ 3 อาเซียนบวก 6 ได้แก่ประเทศสมาชิกอาเซียน 10 ประเทศ จีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ อินเดีย ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ เชื่อมโยงการค้า การลงทุน โลจิสติกส์ การท่องเที่ยวและอุตสาหกรรม ผ่าน 5 ประตูการค้า กระจายสู่ 5 เส้นทางเชื่อมโลก เมื่อเราเปิดบานประตูเศรษฐกิจออก ต้องเสริมจุดแข็งให้กับต้นน้ำและกลางน้ำ นั่นคือการเปลี่ยนแนวคิดในการส่งออกสินค้าด้วยเศรษฐกิจสร้างสรรค์ สร้างมูลค่าเพิ่มแก่สินค้าไทย โดยนายอลงกรณ์พลบุตร ริเริ่มจนเป็นนโยบายแห่งชาติ
จึงได้บรรจุให้เศรษฐกิจสร้างสรรค์เป็นแนวนโยบายหลักนโยบายหนึ่งในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ 11 เป็นนโยบายที่เป็นทางลอด และเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดของประเทศนี้
ปฏิรูปเศรษฐกิจทั้งในเชิงลึกและเชิงกว้าง เชื่อมประสานกับทุกภาคี เราพร้อมก้าวต่อไปด้วยการจัดตั้งศูนย์กลางพัฒนาความเป็นเลิศเศรษฐกิจสร้างสรรค์ 15 สาขาธุรกิจ ผ่านเครือข่ายมหาวิทยาลัยทั่วประเทศ สร้างภาพลักษณ์ใหม่สินค้าไทยสู่สากล สร้างความมั่งคั่งให้แก่ประเทศด้วยโมเดลใหม่ ผลักดันให้เมืองไทยเป็นเมืองนักคิด ผ่านความสำเร็จที่สะท้อนว่าเราเดินมาถูกทาง เพื่อเปลี่ยนประเทศไทยให้กลายเป็นศูนย์กลางหัวใจแห่งอาเซียน เดินหน้าต่อไปด้วยนโยบายเพื่อประชาชน